สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้าคลิปนี้สาวแอมจะพาเพื่อนๆมาถักลายนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นไหมพรมฟูนะคะเพื่อนๆลักษณะเส้นจะฟูๆอย่างนี้นะคะ ขนาดหัวเข็มที่ใช้นะคะ 4/0 นะคะหรือว่า 2.5 มิลนะคะแล้วก็ลูกปัดนะคะลูกปัดหลากสีแล้วแต่ว่าใครชอบสีไหนนะคะ เรามาดูกันเลยจ้า อันนี้เราใช้หัวเข็มสอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปในรูนี้นะคะเพื่อที่จะเกี่ยวไหมลอดเข้ามานะคะ เกี่ยวไหมลอดเข้ามา เมื่อเกี่ยวได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ล็อกไหมก่อนค่ะ จากนั้นโซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6นี่นะคะ พอเราได้6แล้วนะคะ เราก็เลื่อนนี้มา เกี่ยวตรงนี้ นี่นะคะ สอดหัวเข็มเข้าไป ดึงอย่างนี้นะคะพอเราได้อย่างนี้แล้ว เราก็โค้งมาทางนี้ แทงลงตรงนี้นะคะ4ดึงลอดผ่านนะคะจากนั้นขึ้นโซ่5นะคะ1 2 3 4 5ลงในช่องนี้นะคะ โซ่2 1 2ลงไปในช่องเดิมอีกนะคะ1 2ลงตรงนี้ ฝั่งนี้จะ4นะคะ1 2 3 4หลักโซ่2นะคะ หลักที่5นี้เราจะมาลงทางนี้นะคะ ลงด้านนี้นะคะ ลงด้านนี้ของลูกปัดนะคะ เพื่อให้ลูกปัดมันอยู่กึ่งกลางนะคะเพื่อนๆจ๋า โซ่2 1 2 1 2 ได้กี่หลักแล้ว 1 2 3 4 5 6 7อีกครั้งหนึ่งเราทำทั้งหมด6 8หลักนะคะเพื่อนๆทั้งหมด8หลักเนาะ โซ่2 1 2จากนั้นเรามาซีลงตรงนี้นะคะ แทง ดึงผ่าน ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ดึงขึ้นมานะคะดึงมาพอประมาณนะคะเพื่อนๆเราจะทำ อันนี้นะ2แล้วนะนับเป็น2นะ3 4 5 6จากนั้น ล็อกไหมล็อกอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนะคะก็ ดึงขึ้นมา ยาวนิดนึงนะคะ นี้ มาอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เราดึงมาอีก ดึงให้มันเท่ากันกับข้างล่างนี้นะคะกะให้มันเท่ากันเนาะ แล้วก็ มานี่ค้างไว้ก่อน กลับมานี่ นะคะ มันก็จะได้เป็นอย่างนี้นะคะพันหัวเข็มลงช่องถัดมานะคะ เราลงตรงนี้6ครั้งนะคะ1 2 3 4 5 6พอได้6แล้วเราค่อยรวบทีเดียวนะคะดึงมาเลย ล็อกไหมล็อกครั้งที่1ล็อกครั้งที่2แล้วทีนี้เราจะดึงสั้นกว่าตัวนี้นะตัวนี้ดึงยาวอันนี้ก็ดึงธรรมดาขึ้นมาอย่างนี้นะคะ มาอย่างนี้ แล้วก็ จิ้มไปตรงนี้ ล็อกไหม ดึงขึ้นมาอีกหน่อยนึง อย่างนี้ นี่นะคะ อ้าวหลุดเลย หลุดเลยหลุดเลยเอาใหม่ นี่นะคะมันก็จะได้อย่างนี้พันหัวเข็มลงช่องนี้ 1 2 3 4 5 6จากนั้น รวบทั้งหมดเลยนะคะ ล็อกไหม ล็อกอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะดึงยาวหน่อยนะคะมันจะเป็นเหลี่ยมนะตรงนี้ยาวสั้นตรงนี้ก็จะทำมุมนะคะอันนี้ก็จะดึงขึ้นยาวหน่อยนะคะ เพื่อเป็นการทำมุมเนาะ ดึงมานี่เราจับตรงนี้ไว้ก็ได้แล้วเราผ่านตรงนี้ ล็อกไหม ดึงขึ้นมา เกี่ยว มันกลับลงไป ล็อก แล้วมาทางนี้6นะคะ1 2 3 4 5 6ดึง ล็อกไหม1 2อันนี้เราดึงสั้นนะ ดึงสั้นๆมา ตวัดลงตรงนี้ ล็อกดึงนิดนึง เกี่ยว ล็อกลงตรงนี้ นี่เห็นไหมคะมันก็จะเป็นมุมอย่างนี้นะมันก็เป็นมุมอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาลงตรงนี้6ครั้ง1 2 3 4 5 6ดึง ล็อก ล็อก อันนี้เราดึงยาวแล้วนะคะมันจะเป็นมุมนะตรงยาวนะเราจับตรงนี้ไว้ วันนี้ ดึงขึ้นมา เกี่ยว นี่นะคะ เรามาลงตรงนี้นะคะลงตรงนี้6ครั้งเหมือนเดิม1 2 3 4 5 6ลอดไหม อันนี้ดึงสั้นนะคะดึงสั้นแล้วนะมุมนี้นะ ตรงนี้ ดึงมาหน่อยนึง นี่นะคะ มาลงตรงนี้ 6 1 2 3 4 5 6 ดึง ล็อกไหม ล็อกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ดึงยาวนะคะ ดึงยาวนะ เกี่ยว ลงตรงนี้ ดึง ปั้นหัวเข็มลงตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 ดึงลอดผ่านทั้งหมด ล็อก ล็อก อันนี้ตัวนี้จะเป็น ดึงสั้นแล้วนะคะ ตัวนี้นะ สั้นกับยาวนี้สลับกันนะ ดึงแค่นี้พอนะคะ เกี่ยวไหมมา เอาหัวเข็มมานี้ลงตรงนี้ เพื่อล็อกไหมนะคะ ดึงมานิดนึง ล็อกไหม จากนั้นก็ไปเชื่อมกับตัวนี้นะคะ เชื่อม ล็อกไหม เรามาดูกันนะคะ สำเร็จมันเป็นยังไง มันจะเป็นสี่มุมนะคะ อันนี้มันเป็นสี่มุมนะ เราก็เก็บไหมให้เรียบร้อย เห็นไหมคะเพื่อนๆ จะเป็นสี่มุมอย่างนี้นะ ยาว เห็นไหมคะ อันนี้ดึงสั้น ดึงยาว ดึงสั้น ดึงยาว เนี่ย มันจะเป็นมุมสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋า คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า